ขณะที่ผลสำรวจทางธุรกิจมองนะครับว่าการเลือกตั้งรอบนี้เข้มข้นคาดว่าจะมีเงินสะพัดกว่าแสนล้านบาทหวังการเลือกตั้งจะช่วย กระตุ้น จี ดี พี นะครับ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรายงานผลสำรวจผลกระทบของภาคธุรกิจต่อภาวะเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันจากกลุ่มตัวอย่างผู้ประกอบการภาคธุรกิจไทย หกร้อย ตัวอย่างทั่วประเทศซึ่งมีทั้งภาคเกษตรอุตสาหกรรมภาคบริการและภาคการค้าสอบถามหลายหัวข้อโดยเฉพาะการเลือกตั้งที่จะส่งผลต่อธุรกิจผู้ประกอบการส่วนใหญ่นั้นมองว่าการเลือกตั้งส่งผลในทางบวกเช่นมีเงินสะพัดมากขึ้นยอดขายสินค้าเพิ่มเกิดความเชื่อมั่นด้านการเมืองส่วนผู้ที่มองว่าจะเกิดผลกระทบทางลบเพราะกังวลนโยบายด้านเศรษฐกิจแนวนโยบายหาเสียงพรรคโดยเฉพาะการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าทำโพลนี้เพื่อต้องการจะดูว่าก่อนจะมีรัฐบาลใหม่คาดว่าจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมภาคธุรกิจมองว่าอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อธุรกิจและเศรษฐกิจของไทยบ้างโดยพบว่าต้นทุนเป็นสิ่งที่กังวลมากที่สุดทั้งต้นทุนที่เกิดจากอัตราเงินเฟ้อจากการผลิตซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อยอดขายและกำไรแม้จะค้าขายได้มาก จากการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นแต่เศรษฐกิจโลกก็ยังมีปัญหาการส่งออกชะลอตัวจึงดึงกำลังซื้อไปจากระบบ ภาคธุรกิจกังวลว่าหากหลังเลือกตั้งนโยบายไม่ได้รับการยอมรับหรือมีเหตุให้ตั้งรัฐบาลชุดใหม่แล้วเกิดความขัดแย้งทางการเมืองจะกระทบต่อความเชื่อมั่นได้ อาจารย์ธนวัฒน์มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นแต่อยู่ภายใต้กติกามีการต่อสู้ในเชิงการเมืองที่ค่อนข้างดุดันเพราะพรรคฝ่ายค้านประสงค์จะเป็นพรรครัฐบาลภายใต้นโยบายแลนด์สไลด์ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องการจะมีสสในสภาให้มากที่สุดส่งผลให้มีการใช้จ่ายเพื่อการรณรงค์หาเสียงสะพัดมากในช่วงหนึ่งเดือนครึ่งก่อนเลือกตั้งในทุกเขตที่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทกระตุ้นให้เศรษฐกิจปีนี้ได้ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มจากเดิมที่คาดว่าจะมีเงินสะพัด ห้าถึงหกหมื่นล้านบาทครับ